ปราสาทหรือพระธาตุนารายณ์เจงเวงที่ท่านเห็นอยู่นี้ สร้างในสมัยศิลปะขอมปาป่วน ตรงกับแผ่นดินของพระเจ้าอุทัยอาทิตย์วรมันที่สอง ช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ตั้งอยู่ที่บ้านธาตุนาเวง ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 6 กิโลเมตร ตามถนนสายสกลนครอุดรธานี นับเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร เมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเดินทางมาที่นี่ ท่านเรียกบริเวณนี้ว่า เทวสถานขอม อรดี มายา นารายณ์เจงเวง แปลว่าผู้หญิงหลอกลวงผู้ชาย มีตำนานบอกว่า กลุ่มสตรีของพระนางนาเวง แห่งเมืองหนองหานหลวง แข่งขันกับกลุ่มบุรุษชาวเมืองหนองหานน้อย เพื่อรอรับพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งนำพระอุรังคธาตุไปบรรจุยังดอยภูกำพร้า พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม โดยตกลงกันว่า หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสามารถสร้างพระธาตุเสร็จก่อนดาวเพกขึ้น ฝ่ายนั้นจะเป็นผู้ชนะ ได้พระอุรังคธาตุไปบรรจุไว้ ต่อมาฝ่ายหญิงสร้างเสร็จก่อนดาวเพกจะขึ้น เลยจุดโคมลอยหลอกฝ่ายชายว่าดาวเพกขึ้นแล้ว ฝ่ายชายที่สร้างปราสาทอยู่ที่ภูเพกจึงหลงเชื่อยอมแพ้ พระธาตุนารายณ์เจงเวง ลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ฐานก่อด้วยศิลาแลงก้อนขนาดใหญ่ มีเอวคอดกิ่ว เหมือนพานดอกไม้ ส่วนตัวปราสาทเป็นหินทราย มีประตูหลอกสามด้าน ประตูจริงของปราสาทจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออก พระธาตุสูง 18 เมตร กว้าง 15 เมตร ส่วนที่เป็นหลังคาและยอดปัจจุบันพังหมดแล้ว ยังคงเหลือแต่องค์พระธาตุ ประตูด้านทิศตะวันออกก่อเป็นคูหายื่นออกมา 3 เมตร ซุ้มประตูสลักลวดลายงดงาม หน้าบันจะเป็นเรื่องราวของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ซึ่งมีสามเศียรและรูปพระศิวะนาฏราชฟ้อนรำ ซุ้มประตูด้านทิศเหนือมีนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่ด้านบน ถัดลงมาทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังประลองกำลังกับสิงห์ ซุ้มประตูทิศใต้มีการสลักการเดินทัพด้วยกองกำลังติดอาวุธ มีช้างนำหน้า มีทหารถืออาวุธ สังเกตที่หมวกกับการนุ่งผ้าจะเป็นศิลปะแบบปาปวนอย่างชัดเจน ปราสาทนารายณ์เจงเวงได้รับการบูรณะโดยกรมศิลปากร ซึ่งใช้วิธีแบบฝรั่งเศสเรียกว่าอานาสตีโลซิส โดยรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดซ่อมแซม และประกอบเข้าไปใหม่ตามเบอร์ที่กำกับไว้แต่แรก แต่ปรากฏเมื่อประกอบพระธาตุเสร็จ ยังคงหลงเหลือศิลาอยู่จำนวนหนึ่งดังปรากฏ ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน นอกจากกองไว้เป็นอนุสรณ์อย่างน่าเสียดาย
DJ Erwin.